ดื้อยาปฏิชีวนะ แบคทีเรียมฤตยูคร่าชีวิต เหยื่อสองรายที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลใน แอล เอ รัฐแคลิฟอร์เนีย อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแพร่กระจายของแบคทีเรียมฤตยูที่ดื้อยาปฏิชีวนะ ผู้ป่วยเกือบ สองร้อย รายที่ศูนย์การแพทย์โรนัลด์เรแกนใน แอล เอ อาจจะสัมผัสกับเชื้อแบคทีเรียร้ายแรง Enterobacteriaceae ที่ดื้อยา หรือเรียกง่ายๆว่า ซี อาร์ อี ระหว่างขั้นตอนการตรวจด้วยการส่องกล้อง โรงพยาบาลดังกล่าวกล่าวว่า ท่อไฟเบอร์ออปติกของอุปกรณ์มีการปนเปื้อนด้วยเชื้อแบคทีเรีย แม้ว่าจะผ่านขั้นตอนการฆ่าเชื้ออย่างละเอียดและเข้มงวด เมื่อ ซี อาร์ อี เข้าสู่กระแสเลือด มันจะก่อให้เกิดการติดเชื้อในปอดและกระเพาะปัสสาวะ ยาปฏิชีวนะไม่มีผลต่อการฆ่าเชื้อตัวนี้ แบคทีเรียดังกล่าวอาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของผู้ป่วย สอง ใน เจ็ด รายที่มีการติดเชื้อ ซี อาร์ อี ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่มีผลกระทบต่อผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ทั้งยังส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว สองหมื่นสามพัน รายต่อปี